ของใคร อ๋อครูสมชายมาด้วยเหรอ เออ เออเอา พลาดไปเลยไม่ยังไม่มีใครเห็นหรอกพลาดไปแม่ไม่เห็นโอเค ครูสมชายไม่ได้เอารถมาเหรอ เออ นั่งหน้าไปกับเด็กก็ได้ กระเป๋าทำไมไม่เอาไว้ด้านหลังอ่ะ
เอาไว้มันมีอยู่ครับที่เก็บไว้ข้างหลัง
เออเหรอ ใครที่เป็นลมมันร้อนก็เปลี่ยนกันมานั่งหน้า ไอ้แค่จัดคนขึ้นรถนี่ก็ยากขนาดนี้นะเห็นไหม มันไม่เหมือนทหารนะมันอืด <laughs> บอกว่าแม่ผอมาส่ง อันนี้จากมทบยี่สิบเก้านะคะ ค่ายกฤษศรีวราก็มาส่งลูกๆขึ้นรถ น่ารักน่ารักที่สุดก็คือทหารมาส่งด้วยครูฝึกครูฝึกนะคะมาส่งด้วย จะได้สร้างความประทับใจตอนเด็กๆนะคะแม่ผอเห็นรถทหารแม่เห็นรถทหารอยู่ที่ไหนนะคะเป็นนักเรียนก็จะไปโบกโบก เอ่อสมัยก่อนเขียนจดหมายหากันใช่ไหมคะลูก เออก็จะไปโบกตอนสมัยเป็นเด็กๆก็จะไปโบกรถทหารอันนี้กลับกันนะคะทหารโบกโบกเออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสิลูก เออขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะหรือยัง เออ โอ้โหแน่นเอียดเลยทำไมไม่มามันไม่อยากนั่งรถสองแถวพวกนั้น ขอบคุณครับด้วยลูก เออน่ารักจังเลย เออ เออ ไอ้พวกหลายๆเด็กอาชีวะจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เด็กอาชีวะ
ขอบคุณท่านผออีกครั้ง
ค่ะ
ครับหนึ่งสองสามขอบคุณ
ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะจะไม่ลืมนะคะและมีคำถามมีคำตอบกับคำถามของคนทั้งโลกว่าทหารมีไว้ทำไม ทหารมีไว้เพื่อดูแลประชาชนไม่ว่ารุ่นใดก็ตามเราจะทำให้เขามีระเบียบวินัยในเรื่องรุ่นเด็กแล้วก็ เมื่อประชาชนเดือดร้อนทหารจะไปถึงก่อนเป็นคนแรกเสมอขอบคุณนะคะขอบคุณอีกครั้งค่ะ
เดี๋ยวครูเราเข้าแถวเลยเนาะ
มา ครับ